พี่น้องครับ <laughs> อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน คำนี้ใช้ได้เลยกับ คนที่ทำงานที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยพี่น้องดูเมฆเคลื่อนคล้อยลอยต่ำลงทุกทีทุกขณะ แต่ว่า พนักงานที่นี่อย่างที่Toy Kuwan ออกสื่อบ่อยๆว่า เขามาเพื่อทำงานเพราะฉะนั้นฝนฟ้าถ้าไม่แรงจริง หยุดเขาไม่ได้ครับพี่น้องดูครับ <laughs> วันก่อนเทคานวันนี้ก่ออีกแล้วครับพี่น้องดูครับ พี่น้องตามToy Kuwan มาแล้วครับพี่น้องเห็นเมฆไหมครับโอ้โห ผมคิดว่าอีก แป๊บเดียวฝนคงจะลงมาแล้วครับอีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับพี่น้องดูเมฆนี่ครับ โอ้จะมาก่อนให้ดู ฝนมันฝนใต้ฝนดีจริงๆเลยที่นี่นะครับพี่น้องดู แต่ กับคนงานที่ทำงานให้กับสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามที่นี่ไม่กลัวฝนแม้กระทั่งคนที่ถ่ายคลิป เมื่อเช้าออกจากบ้านตี 4พี่น้องที่ผมนั่งทำงานอยู่ที่นั่น วันนี้พี่น้องดูศาลเจ้าแห่งความเมตตาธรรม ความคืบหน้าพี่น้องเห็นดูแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วครับไปไกลเลยทีนี้ โอ้โห ดู นอกจากแข็งแรงแล้วยังว่องไวนะไม่ใช่แข็งแรงเฉยๆนะครับพี่น้องดูอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน <laughs> ทุกอย่าง เราพยายามใช้เครื่องจักรเป็นเครื่องทุ่นแรงผสมปูนยังต้องใช้โม่ใช้แมคโครตักทราย รถแมคโคร มอบให้ใช้แบบไม่มี ค่าใช้จ่ายคือมอบให้ใช้ฟรีโดย พี่วสันต์พี่สุวรรณีโตวัฒนกิจผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนอกจากให้รถแมคโครแล้วพี่เขายังบริจาคเงินเป็นแสนนะครับพี่วสันต์พี่สุวรรณีนี่รถคันนี้เหมือนกันรถคันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ เสร็จงานคุณหนูฐานพัฒน์ตันเจริญวัฒนาพี่ตุ้ยนายมนตรีตัน วันก็มอบให้สุสานใช้เลยครับใช้ในงานเรียกว่ามอบให้เลยนะไม่ใช่ว่าอันนั้นนะครับโอนทะเบียนให้เลยกับสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามพี่น้องดูคนทำงานเสียสละก็เสียสละจริง <laughs> แต่ที่Toy Kuwan กำลังจะถ่ายคือพี่น้องดูเมฆโอ้โห ดูต้นไม้ดูลมที่ต้นไม้พี่น้องเห็นไหมครับนี่ จะอะไรจะขนาดนั้นว่าลมดูพี่น้องดูลมดูหมวกของToy Kuwan ปลิวด้วยพี่น้องดู เมฆรอบเลยพี่ โอ้ยอยู่ที่นี่ฝนตกได้ตกดีจริงๆเลยไม่รู้จะ ผมเข้าใจเองว่าอยู่ใกล้ใกล้เขาเพราะความชื้นเขามันมีพูดง่ายๆเขาเยอะ อากาศมันชื้นมันก็ตกตลอดอะพี่น้องดู ก็ไม่มีอะไรอยากจะถ่ายให้พี่น้องเห็นถึง การสู้แดดสู้ฝนของคนงานที่ทำงานให้กับสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม และก็คนที่ บริจาคไม่ว่าจะเป็นรถกระบะบริจาคเลยนะครับแต่ก่อนให้ใช้ฟรีตอนนี้บริจาคเลย คุณหนูฐานพัฒน์ตันเจริญวัฒนาแล้วก็นายมนตรีบอกว่ามอบให้เลยเพราะว่า อยากให้เป็น อยากให้สุสานแห่งนี้มีรถใช้ในงานทำงานในหน่วยงานสายงานเพราะว่าสายงานมันกว้าง11ไร่โน่นนี่นั่นมันต้องใช้รถนะครับพี่น้องโอเคไม่มีอะไรอยากจะบอกพี่น้องว่า ลูกหลานบางคนทุกท่านว่าทุกคน มีส่วนร่วมหมดเลยเนี่ยรถแบ็คโฮก็พี่วสันต์พี่สุวรรณีโตวัฒนกิจ ศาลเจ้าก็ พี่โหมดเตียนวีระทุวานนท์กับนางนิด วีระทุวานนท์ซุ้มประตูก็ ถวายโดยพี่ยูนประเสริฐพี่หลีทิตินันเปรมอุดม พี่ทินนายสุทินพัชรนาคิน แล้วก็พี่ลานาพัชรนาคินขาดแต่ ศาลาพบสุข ศาลาพบสุขสร้างจริงๆ3 ล้านไม่ได้นะครับมันต้องมี3.5 ล้านขึ้นอาจจะเป็น4 ล้านแต่ ถ้าใครบริจาคสร้างถวายงบประมาณแค่2,500,000 บาทเองโอ้โหพี่น้องเอ้ย พี่น้องดู2,500,000ทำได้ที่ไหนแต่เราต้องการให้ลูกหลานบางโพทุกคนมีส่วนร่วมชื่อของท่านจะติดจารึกไว้บนศาลาชั่วลูกชั่วหลานว่าท่านเป็นคน สร้างถวาย วันนี้Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาตออกสื่อให้พี่น้องเห็นถึง อยู่ใต้ฟ้าไม่กลัวอะไรกับฝน และการมีส่วนร่วมของลูกหลานบางโพทุกคนนะครับ ยังไงพี่น้องเราช่วยกันอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่4 เดือน 12 ธันวาคม 2565 เป็นวันพิธีเปิดสุสานแห่งนี้นะครับยังไงพี่น้องเราอย่าลืมมาแสดง ความภาคภูมิใจว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบางโพทุกคนรวมทั้งท่านด้วยนะครับToy Kuwan รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย ก่อนจบครับพี่น้อง <laughs> หลังจากถ่ายคลิปเสร็จดูท่าจะเจอฝนอย่างแรงเลยพี่น้องดูต้นไม้มันเอียงโอ้โห <laughs> โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ